ชอบเต็นท์แบบนี้มากกว่าไง
ขอบคุณ
เอาช้อนสิลูก
ของขวัญของฝาก
เอาก้านช้อนอ่ะ
จาก แม่ติ๊กนะครับผม ขนมเค้กโอ้ย
มะละกอ
กุหลาบสีชมพู ผลไม้นะครับ
เดี๋ยวมันโผล่แม่เอามาไม่ใช่เหรอเมื่อคืนเมื่อกี้ว่าจะให้ลุงเลนไม่ก็เลยมาเอา
มะละกอ นี่นะครับแม่ติ๊กนะครับสวัสดีครับแม่ติ๊ก
สวัสดีครับ
ครับผม
ให้กินข้าวด้วยกันก็ได้
เออกินข้าวด้วยกันนะครับ ฝนตกครับผมตอนนี้ฝนกำลังตกเรากางเต็นท์ เต็นท์ของเรานี้แบบว่ามัน เซอร์ไพรส์ครับผมเต็นท์เซอร์ไพรส์มากเลยครับ เต็นท์ของเรานี่ไม่เหมือนใครนะครับเต็นท์จิ๋วแต่แจ๋วนะครับผม รั่วบ้างอะไรบ้างนะครับเป็นศิลปะ
เขาทำมาให้เด็ก เขาทำไปลงทานให้เด็กแม่ก็เลยเขาแบ่งกันมาก็
คุณพ่อก็ไปตัดไม้มานะครับนี่ ตัดไม้ แล้วก็มากางเต็นท์แบบว่าเหมือนเข้าค่ายลูกเสือใช่ไหมปั๊ม
ชายเราด้วย
อ่าเหมือนเข้าค่ายลูกเสือ
เลยเดี๋ยวเอา
เออก็มี
นี่ไง
เจ้าของช่องยูทูบเบอร์ระดับโลกครับผม ตอนนี้ก็มาให้กำลังใจเราด้วยนะครับ
ยายสเดจนอ
ฮะ
ยายสเดจนอ
เอาก็ระดับโลกนะครับเอาฝากช่องได้
ช่องเขมรเมียฝรั่งนะคะที่เป็นช่องไทยแล้วก็ช่องภาษาอังกฤษคือ Bo Adventures นะคะก็พิมพ์คำว่า Bo B O W นะคะก็ฝาก
ครับ
ฝากด้วยนะคะทุกท่านเดี๋ยวจะได้
ครับผม
ถ้าช่องใหญ่ก็จะได้มีโอกาสช่วยโปรโมทนะคะบ้านสีซุ้ม SRITHAPTHAI ด้วยค่ะขอบคุณมากค่ะ
ครับขอบคุณครับอ่าครับผม ได้ได้มาฝากช่องได้เลยครับ อ่า พลายงาม บอกว่าเอ้ยพ่อ เย็นสบายจังเลยฝนตกวันนี้ คึกมากครับพลายงามครับ ก็ หลังจากที่ชม ช้าง เข้าฉากแสดงเสร็จนะครับก็มาชม บรรยากาศ ที่เรา มาอยู่ที่ค่ายทหารนะครับผม
มันมีอยู่มันจะต้องประมาณการมันน่าจะเหลือ นี่แหละเอาของเขาไปดูแบบแต่ไม่ได้กีบ
โอ้ ทำไมมันยานเถอะ
เอ้า
<laughs>
ถ้ามันไม่มีกีบอะแล้วมันเป็นผ้าไหมเด้
อะ
แม่ไม่ได้ซับในบอก
มัน
ไม่
ใช่แม่ไม่ได้ซับในมันเลยไม่แข็ง
เนาะแม่ไม่ซับในดิ
ถ้าอีนี่ก็ไม่ได้ซับ
อันนี้ไม่ได้ซับแต่ว่ามันเป็นผ้าแข็งไงแม่
นี่
อาโชว์หน่อยหันมาหน่อยครับ โอ้โห อันนี้เขาเรียกแรปไฮเปอร์
ที่เก๋อยู่นี่เขาจะสร้างผ้าไหมด้วย
ธรรมดาจะนี่เลย
ใช่สัตว์เนี่ยแบบ
มา มาไม้ค้ำ
ไม่ธรรมดาสายบุตร
ใช่สัตว์เนี่ย
เชือกหาเชือกมา
นี่ครับโอ้ยเต็นท์ของเรา
อะไรนะแซวแม่เลยเขาบอกโอ้ไม่ได้ธรรมดานะเนี่ยโอ้ไม่ใช่อยู่แล้วไม่ใช่ธรรมดาแต่สายบุตร
ตอนนี้ก็ กลายเป็นความจริงแล้วนะครับผม สุดยอดไปเลยครับเต็นท์จิ๋วแต่แจ๋วนะครับผม
เอาเชือกมาแล้วก็หาที่ค้ำมาสองอัน
เขาบอกว่า ไม่ธรรมดาโอ้ไม่ใช่ธรรมดาสายบุตร
สุดยอดไปเลยครับธรรมชาติมากเลย ชอบธรรมชาติอย่างนี้นะครับผม อ่าสุดยอด
อันอัน
ครับสวัสดีครับผม อยู่กับเราในช่อง
สวัสดีค่ะ
Family สีทับไทยนะครับวันนี้ก็มีทั้งนางสาวไทยนะครับผม นางงามจักรวาลแล้วก็โอ้
มันก็จะทำ
นางเอกช่องยูทูบเบอร์นะครับนี่ ช่องอะไรรู้ไหมครับนี่
แปลก
เขมรเมียฝรั่งครับนี่ครับโอ้โหคนสุรินทร์เหลานะครับ
คนสุรินทร์เรา
เราแหลมไหม
วันนี้ มาบูชา วัตถุมงคลซึ่งเป็น ตะกรุด ตะกรุดของพ่อใหญ่ SRITHAPTHAI นะครับ ก็จะมีมวลสารที่อยู่ข้างในก็จะเป็น ทั้งขนหางช้างรกช้างนะครับ เล็บช้าง งาช้างนะครับผมซึ่งเป็นของทนสิทธิ์ในตัวอยู่แล้วนะครับผม วันนี้ก็มารับกับ มือนะครับรับกับพลายงามสุดหล่อนะครับ
นี่ครับ
ซึ่งเป็นเจ้าพิธีในวันนี้ซึ่งเป็นสิริมงคลมากนะครับ ช้างพลายงามซึ่ง มาร่วมกิจกรรมงานช้างในปีนี้ในปีนี้ด้วยนะครับผม วันนี้ก็ เดี๋ยวเราจะไปทำพิธีกันเลยเนาะ
ค่ะ
ครับแล้วจะลอดท้องช้างได้ไหม
อ่ารอดค่ะ
ลอดต้อง ใส่ครูตามกำลังศรัทธาต่างหากนะครับ
อ๋อค่ะ
ได้ได้ได้
ครับผม อ่า
เดี๋ยวเดี๋ยวเอสทำด้วย
อ่ารอดไหมตามแรงศรัทธา
ครับ เดี๋ยวเรามาดูพิธีกรรมในวันนี้นะครับผมพิธีกรรมศักดิ์สิทธิ์นะครับอ่า อันนี้จะเป็นบูชาครูยกครูลอดท้องช้างด้วยนะครับผม
ลูกคูโลดท้องครับ คนละอย่างครับอ่า
ไม่เป็นไรแม่อ่ะ
ก็
แม่นี่เลยจ้ะ
แม่แม่ เอฟ ซี ช่อง Family SRITHAPTHAI นะครับก็เข้าไปติดตาม ช่อง YouTube ของ
เหมเมียฝรั่งค่ะ
เขมรเมียฝรั่งนะครับแล้วช่องไหนอีกบ้างครับที่อยู่ในนี้เนาะ
ช่องเอสแฟชั่นไลฟ์สไตล์นะคะ
แจ้งไปเลยครับอ่า
ช่องตะวันรัศมีไลฟ์สไตล์ค่ะ
ครับผมวันนี้ ครับ
บัสทัวร์บายโซเลค่ะ
อืม
ทำเกี่ยวกับอะไรเนาะถ่ายเกี่ยวกับอะไรครับ
อันนี้เป็นเกี่ยวกับ รถทัวร์ครับผม รถทัวร์ อันนี้จะเป็น
โอ
ก็ไลฟ์
้
อาหาร
สไตล์อาหารทุกอย่างค่ะการท่องเที่ยวครบวงจรเป็น
ครบวงจรเนาะ อ่าแม่แม่ เอฟ ซี จะได้ไม่ได้ดูแค่ช้างนะครับก็จะได้ไปติดตามดู หลายๆอย่างนะครับเนาะไม่ว่าจะเป็นอาหาร
มีมีร้องเพลงช่องเพลงด้วย
อ่าครับผม
แล้วก็ช่อง
ฝากด้วยนะค
รถทัว
สวน
ะ
ร์นะครับอ่า
อินทผลัมคุณชายนะกำลังเปิด
อ่าครับผม นู่นด้วยนะครับอ่ากำลังเปิดใหม่นะครับ
นี่ครับ
ต้องเข้าไปติดตาม
ครับผม
อ่ะเดี๋ยวเราเริ่มกันเลยครับ แม่มาถือหน่อย
เดี๋ยวเราจะมาดู
เดี๋ยวจะกลับกล้องนะคะ
เดี๋ยวเราจะให้ลอดท้องช้างก่อนนะครับแล้วก็ทำพิธีรับวัตถุมงคลนะครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวพารอดครับเดี๋ยวพานพารอด อ่าอันนี้ก็พายงามนะครับ
มาแต่เอเสียงเดียวดอกยงนอกตรงไหน
ฮะ
ตรงเอเสียงเดียวดอกยงนอก
ที่กดเลยนะคะ ค่ะ เวลาลอดท้องช้างเราต้องถอดรองเท้าด้วยนะคะ
เอาที่นี่ครับเอา
เพื่อ
ท้ายละปั๊ม อ่าพร้อมแล้วก็ขอให้ตั้งจิตตั้งใจนะครับอธิษฐานปรารถนาตามต้องการนะครับผม พิธีกรรมศักดิ์สิทธิ์ต่อไปนี้จะเริ่มขึ้นแล้วนะครับผม โดยเจ้าพิธีพลายงามนะครับอ่า พลายงามเป็นช้างลักษณะดีนะครับเป็นช้าง หางแก้วนะครับผม วันนี้จะให้โชคให้ชัยนะครับให้พรลูกหลานนะครับ พร้อมแล้วเนาะ อธิษฐานเลยนะครับ อ่ะสาธุสาธุสาธุเด้อในสารพลพระครูประกรรมศักดิ์สิทธิ์ พระครูมอเท่าพระครูมอหลวงกำลวงอาเจียงมอสดำมอเสลียงมามะมาจาตุปตับคุณะกุจะกุเตเด้อสาบารมีพลายงามเอ้ยโดนบรรดาประธานพรเด้อไงในกสีไปเกิดไงออไงซ้ำ ไงเริกงามยำยำออเด้อไงในนางควายมะเนา ลอดทองช้างเด้อไงในนอเกิดนอกจากว่าช่อง YouTube เนี่ยเราจุดเทือนลอดทองช้างนะบูชาวัตถุมงคลมีทั้งเหวน พิโรธมีทั้งสุพุทธเมตตาพยาคุตสารเด้อสารพลพลายงามเกะ พระอนรถทองช้างไงเนี่ยก็มีแต่ความสุขความเจริญสุขสมหวังดังใจปรารถนาทุกสิ่งทุกประการเด้อรับมอบวัตถุมงคลดังเด้อแน่อัญเชิญพระครูประกรรมศักดิ์สิทธิ์เด้อแน่มาเถอะมาหมากมามามาส่งมามิวมาเธอมาเจียงกำลุงอาเจียงเจ้าเทือนกำลุงคุยเธออตุปตับคุณะคุจะคุเทยเด้อแน่สารพลศักดิ์สิทธิ์ ท้าวพระยาสุรินทร์ภักดีสิรงจางวางเด้อแน่รับรู้รับทราบเด้ออ่าคนเจ้าหนังภาวะพิธีลอดทองช้างไงแน่ก็ให้มีแต่ความสุขความเจริญว่าช่อง YouTube อันประสบผลสำเร็จ อ่าผู้ติดตามกันหลักแสนหลักล้านเด้ออ่อนเน่ารวยๆปังๆเด้อเนี่ยสมสาทุกสิ่งทุกอย่าง อ่าลำดับต่อไปก็ อัญเชิญเด้อนุกวนยาวพนรถทองช้างเด้อเนี่ยพลายงามเอ้ยดวงบรรดาประธานพรสาธุเด้อ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ เดินมาเลยครับสามรอบเด้อค่อยๆเดิน เอา อานะลอดล่องใต้ท้องคชสาร พลายงามดลบันดาลโชคลาภวาสนา เงินตราขจัดปัดเป่าเสนิทสันไรใดๆทั้งปวงมาลายหายสิ้นเด้ออันหมดเคราะห์หมดโศกหมดโรคหมดภัยเด้อเสนิทสันไรกระปัดเป่าลอจีมีแต่ความสุขความเจริญเข้าไปเลยครับอีกสองรอบ คิดหวังสิ่งใดขอให้ได้สมความมุ่งมั่นตั้งใจปรารถนาทุกสิ่งทุกประการเด้อขึ้นประบุญประขึ้นงานบุญงานกีบนากรชนะศัตรูมูมาน เจนเจอบะเจนระเปิลคุ้มครองตลอดปลอดภัยโชคดีมีชัยเด้ออันวาจาวัคตาเกิดมั่งมีสุขมีความสุขความเจริญเด้อพระครูประกรรมศักดิ์สิทธิ์เอ้ยบารมีคนสารช้างใหญ่พลายงาม ช้างหางแก้วกระเดียเด้อดลบดาประทานพรเด้อพระพญาสุรินทร์ภักดีศรีรงจังวางเอ้ยเนี่ยต้นเสียต้นแม่ดูแลคุ้มครองมูเนาเด้อ อ้าวประสบผลสำเร็จเด้ออ้าว เอา เดี๋ยวไปยืนทางนู้นด้วยครับคนละสองสองท่านนะครับจะได้ถ่ายภาพ อ่าลงช่อง YouTube
แม่ไปควานอยู่ทางนู้น
ช่อง Family ศรีทับไทยของเราด้วยนะครับเอา
เข้าใกล้ครับจับงาครับ เข้าใกล้ๆเลย
เขาไปจับงานเลย
เข้าเลยครับ เข้าเลย
อ่าอยู่นั่นแหละครับอ้าวเอาเข้ามาครับเข้ามาใกล้ๆบน
ไปจับจะได้
action สูง บนอ่ะบนอ้าว มองกล้องเลยครับ อ้าวสวยครับโอเค อ่าทีนี้ก็รอรับวัตถุมงคลนะครับ อ่า เดี๋ยวยืนฝั่งนี้ครับ ท่านที่บูชาวัตถุมงคลเนาะอ่า นั่งลงครับ อัญเชิญเด้ออัญเชิญพระครูประกรรมศักดิ์สิทธิ์เด้อเนี่ยมาเถามาหมักมามามาทรงมามิวมาเซอร์มาเจงกำลงเจงชนะกุจะกุเตยเด้อพระครูประกรรมเออเนี่ยอัญเชิญแสงจูปลุกเสกวัตถุมงคลเด้อเนี่ยอ่อนโชคอ่อนชัยประสิทธิ์ประสาทวิชาเด้อเนี่ยปกปักรักษาคุ้มครอง อ่าวัดอ่าบุญเอาบูชาวัตถุมงคลที่เราก็อ่อนเจริญรุ่งเรืองก้าวหน้าชีวิตแน่เฮ้ยเนี่ยคิดหวังสิ่งใดให้ได้สมความมุ่งมั่นตั้งใจปรารถนาทุกสิ่งทุกประการเด้อสาธุเด้อ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ อิติบูชาจามาราชาสัพพะเมหารังสัมมาสัมพุทโธ มามายาตรายามดีวันชัยมาลซีสวัสดีลาโภนะโมพุทธายะ อ้าว ขยับมานี่ครับ นั่งนั่งคุกเข่าครับรับ เก็บเร็ว จูน จับมาเลยครับ สาธุเอา
โบอเล็ก
เก็บ เก็บมา ส่งให้ดี จับเอาครับจับเอาจับดึงมาเลยครับ
เก่งมากลูกชาย
สาธุครับผม เก็บเร็ว เก็บลูกเก็บ
เก็บก่อน
มวย จูนไป อ้าวสาธ
อ่าเก่งมุากสาธุ
นะครับผม ขอให้มีความสุขความเจริญนะครับอ่ารวยรวยรวย
รวยรวยเฮงเฮงปังปัง
ครับ
รวยเฮงเฮง